นิทานเรื่องหลวงพ่อกับเณรน้อยนี่ก็มีหลายเรื่องหลายเล่าวันต่อไป เรื่องนี้เป็นเรื่องหลวงพ่อบักมี่ มีวัดวัดหนึ่งบาทนี่ มีหลวงพ่อองค์หนึ่ง อยู่กับเณรน้อย องค์หนึ่งเป็นสององค์วันเถาะ เณรน้อยก็เป็นเณรน้อยบวชใหม่ กำลังหัดเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หัดเขียนเขียนอ่าน พ่อแม่มาฝากไว้นำหลวงพ่อให้หลวงพ่อสอนให้มันต่อไปตะกี้เรียนนำวัด เณรน้อยผู้นี้ก็ทะลึ่งอยู่เด้ มื้อนั้นแม่ออกเอาบักสมเจียงมาให้ บอกเณรน้อยว่าไปถวายหลวงพ่อเด้อ เณรน้อยก็โยนเล่นโยนหัวมาแล้ว มาฮอดกุฏิหลวงพ่อ หลวงพ่อหลวงพ่อ หลวงพ่ออยู่บ่ครับท่าน หลวงพ่ออยู่ไหมครับเณรน้อยว่า โอ้เว้าไทยหลายน้อยข่อยสิฮากว่าท่าน แม่นหยังล่ะท่าน แม่ออกเอาบักสมเจียงมาให้ครับ มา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 เคียนมาเคียนโอ้สมเขียวพอดีว่าท่าน ว่าแล้วหลวงพ่อก็นั่งลงเณรน้อยเอาบักสมเจียงไปให้ เฮ้ยแห้งไหนล่ะหลวงพ่อท่านผมคือสิเคียนเป็นท่านห่วยท่านมานี่สิเคียนให้เบิ่งท่านนี่เคียนจังซี่ท่านจับบักเกียงทุบใส่หัวเณรน้อยโอ้ยแล้วเณรน้อย โอ้เจ็บแต่ว่าเจ็บ โอ้เจ็บปานนี้บ่เคียนอะไรเณรน้อยว่าขี้ไล่ตายมันบวชหลายมื้อแล้วท่านหลวงพ่อว่า โอ้เณรน้อยย่างซี่เลยว่าเข้าไป หามึงนี่ท่าน เรียนว่าเขาห้อมท่าน ขี้ไล่ตายมันท่านหลวงพ่อว่า มื้อต่อมาบัดนี้ แม่ออกบัดเอาบักมี่มาให้ ฝากเณรน้อยไปถวายคือเขาละ เณรน้อยก็เอาไปถวายหลวงพ่อตัวบานหลวงพ่อนั่งอยู่หัวแจกพอดี หลวงพ่อเห็นเณรน้อยโยบักมี่มายิ้มเปื่อยว่าโอ้ท่านมาน้อยมันหยังละน้อยหอมมาแต่ไกลแท้แม่ออกเอาบักมี่มาให้ครับท่านโอ้ดีตัวนี้ท่านโอ้เหลียวเบิ่งหลายมื้อเราไปบิณฑบาตเห็นอยู่ท่าน หลวงพ่อนั่งลงเณรน้อยก็ยกบักมี่มา วางลงน้อย วางลงเราเคียนท่านเณรน้อยวางลงยกบักมี่ขึ้นทุ่มที่หัวหลวงพ่อปุ๊กลมทวนเลย เณรน้อยเห็นว่านี่เว้ยท่านโดดหัวแจกไปเลยแล้วเณรน้อยเห็นท่าบ่ดีย่าน หลวงพ่อบัดนี้ท่าที่ลูกได้โอ้ แกปากจับจับหัวมีตาห้อยตาบักมี่ขนาดบักมี่ไฟได้นี่คันบักมี่หนังนี่เฮ้อว่าท่านให้ซักอนิจจาคักคักท่าน หลวงพ่อเจ็บตัวย้อนสอนวิธีเค้นให้เณรน้อยคิดผิด นะจบเรื่องหลวงพ่อบักมี่